ขนุนพันแดงสุริยาค่ะเพื่อนๆ เป็นแดงสุริยาเพาะเมล็ด ต้นกล้าหนึ่งความสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนแตกยอดอ่อน สี่ สี่ถึงห้า ใบ ความสูงของต้นก็ตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ ที่อ้อเพาะเอาไว้ทั้งหมดนี้น่าจะมีอยู่ราวๆประมาณส่งได้อยู่ที่ ยี่สิบ ต้น ใครอยากจะได้อ้อจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางหนึ่งกล่องบรรจุได้ทั้งหมด แปด ต้นนะคะ หนึ่งกล่องจุได้ แปด ต้นค่าจัดส่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจอยากจะได้ขนุนเพาะเม็ดแต่ถ้าเป็นกิ่งทาบจะอีกราคาหนึ่ง ถ้ากิ่งทาบจะเป็นกิ่งความสูงที่ หนึ่ง เมตร สำหรับต้นเพาะเมล็ดนี้ต้นละห้าสิบ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้า กับพันขนุนแดงสุริยา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ